아야야 네가 그저 꿈이라면 예쁘고 슬픈 꿈이라 할 텐데
กับฟีเจอร์เนี่ยแต่บางทีมันก็ไม่จ่ายนะมันปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเกมต้องตีนะ เฮ้ยดีมาโอเคสวยครับผมไหลละ นิ่งละ ใจกูนิ่งละ
If you're not here with me, my favorite one, I might as well just go. I leave it in your room, my favorite clothes, and you can wear them out.
เอาละครับผมก่อนอื่นเลยขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงกันทุกท่านด้วยนะผมวันนี้อยู่ผมเฮียแฟร์เจ้าเก่าเวลาเดิมกับเกม Wildbrandito นะครับผม วันนี้ผมมีความเชื่อผมจะรวยได้เพราะเกมนี้นะครับผมไม่รู้เราจะเกิดหรือเปล่านะขอดูหน่อยละกันนะผมวันนี้งบ9ตองนะครับผมกับเบ็ด20มาดูกันว่าเราจะสามารถโลดเล่นในวงการนี้ได้อีกนานสักเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับพี่คนไหนนะครับผมที่สนใจนะครับผมรบกวนลิงก์ปักหมุดเลยนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีแอดมินรอตอบ24 ชั่วโมงนะสำหรับใครที่มีปัญหาก็สามารถทักหาแอดมินได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์บอกกูนะครับกูไม่รู้ <laughs> โอเควันนี้เรามาตามความเชื่อกันว่าเราจะ อัพกัดอัพเยียอัพเฮียอะไรช่างแม่งนะครับไปครับผมเฮ้ยมาเลยหรือเปล่าน้องก็ดี12หมุน โอเคเอ้ยนึกว่าจะลอกซะแล้วไง ไปครับผม ฟีเจอร์12หมุนของเรา จะเกิดหรือเปล่า เกมนี้ค่อนข้างดีนะครับผม เกมดีเว็บดีคุณภาพดี ใครไม่ได้ถอนก็แล้วแต่มึงอะ <laughs> โอ้ยมาหูวายเต็มเลยสวยฮะ แค่นั้นเอง <coughs> เราก็เก็บคูณมาก่อนช่วงแรกเอ้ยเป็นสูตรขอโทษ ไปครับผม อย่าไปหยองช่วงนี้ งบไม่ค่อยจะมีด้วยก็ขอจังเลยเกมเนี่ยเวนมึงไม่เล่นเองวะกูถามจริงโอ้โหไอ้เหี้ยขอจังเลย สั่งเป็นขี้มูกเลยเฮ้ยเกมนี้พี่ขอเถอะมาสวย จัดกันสักหน่อย ใจเราต้องนิ่งด้วยนะครับผมเล่นเกมนี้ไปดิ ใจเราต้องนิ่ง ใจเราต้องนิ่ง โอ้ไอ้เหี้ยหนักเลย สามารถมาลองกันได้นะครับ Wildbrandito นะ เกมรูปหัวกะโหลกนะครับเฮ้ยคิวอะ จัดเด้ อะไร หมดแล้ว สองหมุนนะผม ประเดิมไปก่อนไอ้สองหมุนมา เว้ยแต่เกมนี้ถ้ามันมาจริงนี่มันเข้าบ่อยมากเลยนะครับกับฟีเจอร์เนี่ยแต่บางทีมันก็ไม่จ่ายนะมันปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเกมต้องตีนะ เฮ้ยดีมาโอเคสวยครับผมไหลละ นิ่งละ ใจกูนิ่งละใจกูนิ่งอะ มาดิไหล ไหลไปอีก ไหลอีกอุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับผมได้อยู่เกือบ 3,000 นะ เอาไว้ถูได้อยู่ และก็สำหรับคนที่ไม่อยากจะพลาดกิจกรรมดีๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะสำหรับใครที่ดูมานานแล้วยังไม่ได้กดก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เลิกติดเงียนได้แล้วอันนี้กูขอจริง โคตรพ่อมึงนะครับเจริญ หาทักเตี๋ยวแอดมินนี่แหละ ไม่คิดว่าเขาจะรำคาญเมื่อนี้กันเราก็ได้หาแทงไปดีกว่า ไปครับผมเลิกพูดเรื่องคุยเรื่องแต๊ดได้ละ เดี๋ยวเข้าฟรีสักรอบแล้วพอดีกว่าเอ้ยไม่ใช่แล้วกูขี้เกียจครับ <laughs> หยอกครับผมนะเราต้องตั้งเป้าไว้ละเอ้ยมาดิไหลละ กูนิ่งแล้วเอ้ยมาดิใจนิ่ง ใจกูต้องนิ่ง โอเคครับผม สวยอุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ครับผม ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ไปต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับผมไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะที่จริงผมก็ตั้งงบไว้ 5,000 นี่แหละนะครับ ไม่อยากฝืนด้วยนะช่วงนี้ ไปดูหน่อยครับผมมาหรือเปล่าคิวมาสวย สวยเว้ย น่าจะ 5,000 นะครับผมตามงบอะ ใครไหวต่อก็ไปเลยแล้วแต่มึงอะ รวยเมื่อไหร่ก็ทักบัญชีกูเดิมกูอะ โอเคผม ใกล้5ละมาดิ โอ้ยเอดิโอ้ยขวย อีก40ครับผม นี่กูขนาดพยายามขนาดนี้เลยวะ เบ็ดยี่นะครับผม มันจ่ายโคตรกาก <coughs> มาเลยน้องอุ้ยเรียบร้อยเลย มีสิทธิ์ถึงนะเนี่ย ถึง 5,000 ละพอดีกว่านะครับผมไม่ถึงสักทีนะเฮีย หนักเลย ดูสภาพมันดิโอ้โห <laughs> ไหลทิ้งละสวยครับผม มาดิ คิว หมดละเฮีย โอเคผมนะเอาเป็นว่าพอแค่นี้ดีกว่านะผม สำหรับพี่คนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไปแล้วครับผม